สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเตยที่ช่อง Lady เตยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เตยมีเกมดีๆเกมหนึ่งจะมาแนะนำให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือเกมนี้ นี่คือหน้าไอคอนของเขานะคะ มันคือเกมไพ่สลาฟในแดนมหัศจรรย์ค่ะ คือทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเกมนี้มันดียังไงทำไมถึงเตยเอามาแนะนำเตยว่าเกมนี้มันดีนะคะ คือแบบมันจะช่วยให้เราได้ฝึกคิดด้วยว่าแบบเกมนี้มันควรจะลงยังไงหรืออะไรแม้ถึงแม้ว่าเครื่องอะแบบโปรแกรมมันจะคำนวณมาแล้วว่าเราควรลงเนี้ยแต่คือมันก็ต้องอยู่ที่หัวเราด้วยว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันชนะ วันนี้นะคะ เตยจะมาบอกทริคของเตยแล้วก็เล่นให้ทุกคนดูด้วยค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะก็มาเริ่มที่ไอคอนเกมกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีไพ่3ใบที่เป็นตอง2แล้วก็เด็กที่หัวทองทองอะค่ะ ซึ่งเกมเนี่ยก็จะชื่อเต็มๆว่าไพ่สลาฟในแดนมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอมันโหลดเสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแรกก็คือไว้สำหรับล็อกอินเพื่อกัน ID หาย ถ้าใครที่ล็อกอินแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เราก็ลองกดเล่นกันเลย ค่ะ แล้วพอกดเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้ากิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้า home ของมันนะคะ ก็จะบอกพวกจำนวนคุกกี้ การเล่นเกมนู่นนี่นั่นภารกิจของแต่ละวัน แล้วก็คุกกี้ฟรีเวลาเราไม่มีคุกกี้เล่นแล้วนะคะ แล้วสำหรับการกดเล่นนะคะ มันจะมี2แบบก็คือกดเล่นเลยกับกดค้นหาห้อง ถ้ากดเล่นเลยนะคะ โปรแกรมมันจะคำนวณให้อัตโนมัติว่าห้องที่เราสามารถเล่นได้แพงที่สุดคือห้องไหน แล้วมันจะเอาเราเข้าไปเล่นเลยค่ะ ถ้ากดค้นหาห้องนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าแบบว่ามี 100 200 300 ถ้าเทียบง่ายๆว่าเรากดเล่นห้องไหนเราเป็นยังไงนะคะ ก็คือแบบยิ่งเราจ่ายมากเราก็จะยิ่งได้กลับมามากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรายิ่งจ่ายมาก เราก็จะยิ่งเสียมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะเล่นห้องแบบไหนก็คิดดูให้ดีก่อนนะคะ ส่วนของกติกากันบ้างนะคะ เกมนี้จะมีผู้เล่นทั้งหมด 4 คน ใน 1 เกมจะมี 2 ตา และผู้เล่นแต่ละคนจะได้ไพ่คนละ 13 ใบ ซึ่งใน 1 เกมเนี่ยสามารถลงอะไรก็ได้ที่เราอยากลง แต่ว่าต้องดูตามความสูงของไพ่ด้วยนะคะ ซึ่งก็เรียงจาก 3 ต่ำสุด แล้วก็เป็น 4 5 6 7 8 9 10 แจ็คแหม่ม คิงเอท แล้วตัวที่สูงที่สุดก็คือ 2 ค่ะ
นอกจากเราจะเรียงตามความสูงของไพ่แล้ว เรายังต้องเรียงตามดอกไพ่ด้วยนะคะ ซึ่งดอกไพ่เนี่ยก็จะเรียงจากดอกจิก ข้าวหลามตัด หัวใจ แล้วก็โพธิ์ดำ ซึ่งเราต้องลงจำนวนไพ่ตามที่คนแรกลงด้วย สมมติคนแรกลง1ใบนะคะ คนต่อไปก็จะต้องลง1ใบด้วย และไพ่ที่สูงที่สุดในรอบ1ใบก็คือตอง ก็คือไพ่3ใบที่เหมือนกัน ถ้าคนแรกลง2ใบนะคะ คนต่อๆไปก็ต้องลง2ใบด้วย และไพ่4ใบก็จะสูงที่สุดในรอบของ2ใบ และไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวตองคู่ หรือ4ใบนะคะ เราก็ต้องเรียงตามค่าไพ่เหมือนเดิมก็คือ3ต่ำสุดแล้วก็4 5 6 7 8 9 10 แจ็คแหม่มคิงเอท2เหมือนกันเลยค่ะ
เมื่อเล่นจบ1ตาแล้วทุกคนก็จะมียศติดตัวนะคะ นั่นก็คือคนที่ไพ่หมดมือเป็นคนแรกจะเป็น King คนต่อมาก็จะเป็น Queen ต่อจาก Queen ก็คือ People แล้วคนสุดท้ายก็คือสลาฟนะคะ ซึ่ง King กับ Queen เนี่ยจะถือว่ามียศสูงกว่า People กับสลาฟ และความสามารถในการแลกไพ่ของแต่ละยศนะคะ ก็คือ King จะแลกกับสลาฟ Queen จะแลกกับ People ซึ่ง King จะเลือก2ใบที่ตัวเองไม่ต้องการให้สลาฟ ส่วนสลาฟก็ต้องให้2ใบที่สูงที่สุดให้กับ King ส่วน Queen กับ People ก็เหมือนกันนะคะ แต่แลกได้1ใบ จะพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ King กับ Queen สามารถเลือกที่ตัวเองไม่ต้องการให้กับ People กับสลาฟได้ แต่สลาฟกับ People ไม่สามารถเลือกได้เลย ยังไงก็ต้องให้ที่สูงสุดให้กับ King กับ Queen ก็เหมือนที่บอกไปนะคะ พอเรากดค้นหาห้องมันก็จะมีคุกกี้มาให้เลือก คือตอนเนี้ยโปรแกรมมันคำนวณแล้วว่าเรามี 5,000 คุกกี้ ตอนนี้ห้องที่เราสามารถเล่นได้สูงสุดก็คือ 300 ต่ำสุดก็คือ 100 ซึ่ง 100ก็คือแน่นอนว่ามันจะต้องได้น้อยกว่า 300 แต่ว่าพอเสียมันก็จะเสียน้อยกว่า 300 เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เราจะลองกดแบบค้นหาห้องก่อนนะคะ และเราก็จะลองเลือกเป็นห้อง 100 ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ พอกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย โปรแกรมก็จะหาคนเล่นให้กับเราให้อัตโนมัตินะคะ
นี่ก็คือไพ่ที่เราได้นะคะ โดยคนแรกที่จะลงก็คือคนที่มีไพ่ต่ำสุดในมือก็คือ3ดอกจิก นั่นก็คือเราเองค่ะ คือเรามี3 2ตัวใช่ไหม เราก็เลยเลือกที่จะลงคู่ลงไปก่อน นะ ทุกคนก็ต้องลงคู่ตามเรานะคะ พอเราไม่มีแล้วนะคะ เราก็จะกดผ่านได้ คือจริงๆเกมเนี่ยมันสามารถแล้วแต่เราเนี่ยนะคะ ว่าจะเลือกลงยังไง จะลงเดี่ยวหรือว่าจะแยกใบก็ได้อันนี้เขาลง3เดี่ยวมา เรามีแจ็คใบเดียวที่ต่ำที่สุด เราก็เลือกที่จะลงแจ็คนะคะ พอแบบนี้นะคะ มีคนที่มากกว่าเราเขาก็จะลงมาสู้เราเรื่อยๆ คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นคิงนะคะ หรือไม่ก็ควีนมันจะได้อยู่ตำแหน่งสูงๆเนาะ คือแบบนี้เรามีตองที่สามารถลงได้ แต่แบบไพ่มันยังเหลือเยอะ เราก็กดผ่านไปก่อนก็ได้ค่ะ คือแล้วแต่ผู้เล่นเลยว่าผู้เล่นจะลงหรือเปล่า เรามีควีนเป็นตัวที่ต่ำที่สุดเราก็ลงไปเลยค่ะ บางทีมันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะเกมเนี่ย เพราะว่าเราอาจจะได้ไพ่ไม่ดี แต่มันก็ต้องอยู่ที่การคิดของเราค่ะ แบบเนี้ยเราก็ผ่านไปก่อนก็ได้ เพราะไพ่มันยังเหลือเยอะเนาะ เก็บไว้เล่นทีหลังก็ดี
คือตอนนี้นะคะไพ่เรามันยังเหลือเยอะมาก เราก็ข้ามๆไปก่อนก็ได้ เพราะแบบไพ่เราก็ไม่ใช่ที่เหลือเยอะที่สุด เพราะคนที่เหลือเยอะที่สุดมันมี 12 ใบนะคะ เราก็เก็บไว้ดูเชิงก่อนเนาะ ว่าแบบเอ้ย คนนู้นเขามีคู่หรือเปล่า คนนี้เขามีเดี่ยวหรือเปล่า แบบเนี้ยเขาลงคู่มาแล้ว เราก็ต้องลงคู่ต่อไป เราก็ลงคู่6ไปนะคะ เราก็รู้แล้วว่าเบอร์8มันไม่มีคู่ เรารู้แล้วว่าเบอร์5มันคู่ต่ำ เราก็ลงเลยค่ะ ก็คือแข่งกับคนนี้นะคะ เราไม่มีเราก็ขอผ่านไปเลย โอ้เสร็จเราเลยค่ะ เขาลงเดี่ยวมาแล้ว โอ้โห แบบนี้นะคะ เขามีตองที่สูงกว่าเรา เราก็ไม่สามารถลงได้ เราก็ต้องขอผ่านไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ลงคู่7มา เราลงอะไรไม่ได้ เราก็ผ่านค่ะ
หมุนก็ไม่หมุนกลับเรา เราลงตองไปเลย ไม่มีใครสู้เรานะคะ เราก็จะได้เป็นควีนค่ะ เย่ คือควีนมันก็ยังดีนะคะ เพราะมันสามารถเลือกไพ่ที่ตัวเองไม่ชอบตั้ง1ใบเพื่อให้กับ people ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เราก็จะมาดูรอเพื่อนๆเล่นเสร็จกันเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจบ1ตาแล้วเราก็จะมียศติดตัว คนแรกที่ไพ่หมดมือก็จะเป็นคิงไป ส่วนเราไพ่หมดมือคนที่2ก็จะเป็นควีน นี่นะคะ เราก็จะได้ people กับสลาฟมาเลย เราก็จะมาอยู่ในช่วงแรกไพ่แล้ว คือเราสามารถเลือกที่ไม่ชอบได้อะ เราเลือก คือเราจะเลือกอะไรก็ได้ แต่เรามีคู่3 เราไม่อยากแตกคู่ เราก็เลยให้สีที่เป็นตัวเดียวไป เราได้2กลับมาแล้วนะคะ คนแรกเริ่มลงคู่ ทุกคนก็ต้องลงคู่ โอ้โห คือเรามีคู่ควีน เราก็ลงไปเลย คือมันอยู่ที่เรานะคะ ว่าจะเลือกลงหรือไม่ลง แต่นี่คือแบบยังเห็นว่ามีคู่2อยู่ก็เลยเลือกลงคู่ควีนไปก่อน เราคู่2มันสูงสุดอะเนาะ เราก็เก็บไว้นิดนึง มันต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเราควรลงหรือไม่ควรลง แบบนี้คือคิงเขาไพ่สูงมาก คือถึงเราลงไปเราก็รู้ว่าเราแพ้เขาอยู่ดี เราก็เลือกที่จะไม่ลงก่อนนะคะ โอ้โห ใครจะสู้ได้คะทุกคน คือไพ่มันก็คัดกรองอยู่แล้วว่าคิงมันต้องมีไพ่ดีแน่ๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคิงจะไม่โดนล้มได้นะคะ คือถ้าใครคนใดคนหนึ่งใน Queen People สลาฟอะหมดไพ่หมดมือก่อนคิง คิงก็จะโดนล้มไปเลยนะคะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ คิงก็จะกลายไปเป็นสลาฟโดยปริยายเลยค่ะ แต่แบบนี้นะคะก็คือไม่มีใครล้มคิงได้ คิงก็ยังคงเป็นคิงเหมือนเดิมค่ะ ถ้าผู้คนสังเกตนะคะ ตรงห้องที่บอกว่าเฮงตลอดปีคุกกี้มันคูณ3นะคะ ก็คือถ้าได้มันก็จะคูณ3เหมือนกันนะคะ จากห้อง100ก็จะกลายเป็น300แล้วค่ะตอนเนี้ย คือยิ่งลงคู่ลงตองลงโฟร์มากๆนะคะ มันก็จะยิ่งคูณไปเยอะๆเรื่อยๆ แบบนี้เราก็ต้องสู้กับทุกคนต่อไปค่ะ เรา ขอผ่านไปก่อนก็ดีค่ะ เพื่อจะได้ดู เพราะว่าไพ่เรายังเหลือน้อยอยู่เนาะ คนอื่นมันก็เนี่ย เรา ก็ขอผ่าน เรารอดูเชิงอีกสักตัวหนึ่งแสดงว่ามันน่าจะไม่มีคู่แล้ว เราก็ลงเดี่ยวไปค่ะ โอ้โห ขอผ่านไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ ฉีกคู่2ดีกว่าค่ะ เพราะว่า2สูงสุดแล้ว พีโพก็ไม่น่าจะมีตอง เราก็เลยฉีกคู่ไปก่อน เพื่อแบบให้เราอยู่รอด แสดงว่าเราสูงสุดแล้วเราก็ลงต่อไป
คือแบบเนี้ยมันแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเราต้องคิดอยู่ตลอดจริงๆ คือถ้าเราเลือกที่จะไม่ฉีกคู่2อะตอนเนี้ยเราอาจจะกลายเป็นสลาฟไปแล้วก็ได้ แต่ถ้าเราฉีกคู่2เราอาจจะดำรงอยู่เป็นควีนต่อไปได้นะคะ เพื่อให้เราเสียไพ่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยมันต้องคิดตลอดเวลาเลย อย่างตาแรกทุกคนอาจจะงงๆอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกตาให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็ถ้าเราจะเล่นต่อ เราก็กดเล่นต่อเลยนะคะ มันก็จะพาเราเข้าไปอีกห้องหนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็คือมีเรา แล้วก็รออีก3คน คือถ้าเรารอนานๆแล้วเราก็สามารถกดออกห้องได้นะคะ เพราะแบบมันไม่มีใครเข้ามาสักที เราค่อยไปกดเล่นใหม่ก็ได้ค่ะ เราก็กดห้อง200ให้ดูบ้างนะคะ เพราะแบบตอนนี้เรามีจะ 6,000 คุกกี้อยู่แล้ว พอมีผู้เล่นครบแล้วนะคะ เขาก็จะแจกไพ่เลย ซึ่งไพ่ที่เราได้ในตานี้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เพราะเรามีตอง6 มี9 4ใบก็คือโฟร์ แล้วก็ยังมีคู่เอทอีก ซึ่งแต่ละตัวถือว่าสูงๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ข้ามไปดูเชิงไปก่อนนะคะ ว่าแบบเฮ้ยทุกคนมันมีอะไรบ้าง แล้วเรายังเหลือไพ่ต่ำ2ตัวนะคะ ก็คือ4กับ5 ถ้าเราลงตองไปมันจะรีบไปค่ะ เห็นไหมคะว่าเราปล่อยให้เขาลงก่อนเพื่อที่แบบเราจะกำจัดตอง7ไป เพราะตอง7มันสูงกว่าตอง6อ่ะโหไพ่เขาสูงมากค่ะทุกคนเขามีตอง2คู่เหมือนเรานะคะ เราก็เลือกที่จะลงเดี่ยวไปก่อนนะคะ เพื่อกำจัดตัวที่มันต่ำๆไปก่อน นี่ค่ะ เราก็จะสามารถลงตองได้ แล้วก็ลงตองไปเลย เราก็เลือกลงได้ เราก็ลงคู่ไปเลยค่ะ พอโฟร์อะ โฟร์4เราคาดว่าทุกคนคงไม่มีหรอก อ่ะ เราก็จะลงโฟร์4ไป คือไม่มีใครสู้เราได้แน่ๆค่ะ ยกเว้นไพ่คนอื่นมันจะดีเหมือนกัน คือมีโฟร์10 โฟร์แจ็ค โฟร์แหม่มอะไร แต่ว่าเราคาดว่าไม่มีเราก็ลงไปเลย แล้วตานี้เราก็ได้เป็นคิงค่ะทุกคน เป็นคิงมันดีมากๆค่ะ เพราะแบบมันสามารถเลือก2ใบได้เนี่ยที่ไม่ต้องการ โห คนนั้นเขามีตอง2ด้วยนะคะ แต่ดีที่เราเลือกเล่นโฟร์ไปก่อนเนาะ ไม่เก็บตองไว้เล่นทีหลัง เราก็เลยได้เป็นคิงไป เราก็รอคนอื่นเล่นเสร็จเหมือนเดิมนะคะ คือตาหนึ่งมันใช้เวลาไม่มากเลย มันช่วยให้เราฝึกคิดได้แถมยังแบบ ฝึกให้เรารู้ว่าเราควรจะลงอะไรอย่างเงี้ย มันดีค่ะ เราเลือกแลกนะคะ เราแลกได้2ใบ คือเราไม่อยากเอาคู่3ไปให้คน ถึงมันต่ำก็จริง แต่เราไม่อยากเอาไปให้นะคะ เพื่อแบบเขาเอาไปแล้วมันตอง3หรือโฟร์3อย่างเงี้ย มันก็สูงกว่าไพ่เรา อย่างนี้เราก็ได้คู่เอทกลับมานะคะ เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ เราขอผ่านดูเชิงไปก่อนค่ะ ทุกคนไพ่ดูสูงนะคะ ขนาดเป็นสลาฟยังสามารถแบบลงต่อเรื่อยๆได้เลย เราลง9ไม่ได้เราลงแจ็คก็แล้วกันค่ะ คือเราอะสามารถโดนเป็นคิงมันก็ดีแต่ว่ามันสามารถโดนล้มได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นจะลงอะไรก็ต้องเลือกดีๆก่อนค่ะ ไม่งั้นจากจะเสียน้อยๆเราจะกลายเป็นเสียเยอะมากๆนะคะ ขอผ่านไปก่อนค่ะ เนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห คือแบบเนี้ยเราน่าจะแพ้นะคะ เราให้5มันไปแต่มันเอาไปกับเราอะ คือแบบเนี้ยเรารู้ว่าถ้าเราไม่ลงอะไรอะเราแพ้มันแน่ๆเลย เราก็เลือกที่จะลงแบบตองไปก่อนลงคู่ไปก่อนเพราะเรารู้ว่ามันเหลือ1ใบ คือถ้าลงคู่มันไม่สามารถลงได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกลงคู่ไปเลย เรามีสิทธิ์โดนล้มสูงมากนะคะ เพราะไพ่ที่เหลือ1ใบมันน่าจะสูง อ่ะ เราก็เลือกที่จะลงเพื่อยื้อชีวิตเราไปก่อนนะคะ เฮ้ย เราโดนล้มค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มันอยู่ที่ความเสี่ยงคือแต่คนนั้น ควีนอะมันไม่ช่วยเรา มันก็จะลงตัวเดี่ยวมา ทุกคนเราโดนล้ม โอ้โห จาก 5,900 นะคะ เนี่ยค่ะ มันถึงฝึกให้เราคิดมากๆนะคะ เกมเนี้ยว่าจะลงอะไรก็ควรคิดก่อน เพราะเราสามารถโดนล้มได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปสาธิตเล่นเกม
ค่ะ ก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ กับเกมสลาฟในแดนมหัศจรรย์เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนดูวิดีโอนี้เราก็น่าจะพอเล่นเป็นแล้วก็เข้าใจกติกาของมันกันเนาะ ก็คือมันเป็นเกมที่ง่ายๆ แต่เตยคิดว่ามันช่วยเราบำรุงสมองจริงๆนะ คือมันแบบต้องคิดอยู่ตลอดเลยว่าเราควรลงอันนี้ไหม หรือว่าเราควรผ่านไปก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นทีหลัง เราควรลงต่ำก่อนหรือลงสูงก่อนหรือลงยังไงก่อน เพื่อที่ให้เราจะเสียคุกกี้น้อยที่สุด ก็คือมันก็สนุกแล้วก็ยังช่วยบำรุงสมองอีกก็เตยขอแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ